แผนปฏิบัติการจัดการความรู้ ประจำปี 2567 เป็นแผนดำเนินงานด้านการจัดการความรู้ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล สอดคล้องกับแผนแม่บทการจัดการความรู้และนวัตกรรม ประจำปี 2564 ถึงปี 2570 ทบทวนประจำปี 2567 โดยเชื่อมโยงกับแผนวิสาหกิจสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำปี 2564 ถึงปี 2570 ทบทวนประจำปี 2567 ซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์การประเมินผลรัฐวิสาหกิจ SEAM ด้านที่ 7 การจัดการความรู้และนวัตกรรม แผนแม่บทการจัดการความรู้และนวัตกรรม ได้กำหนดวิสัยทัศน์ให้สอดคล้องกับแผนวิสาหกิจไว้ดังนี้ วิสัยทัศน์การจัดการความรู้และนวัตกรรม สร้างนวัตกรรม บนพื้นฐานข้อมูลและความรู้ ขับเคลื่อนด้วยบุคลากร และเทคโนโลยีดิจิทัล สู่การเป็นองค์กรมุ่งเน้นนวัตกรรม และมีวัตถุประสงค์เชิงยุทธศาสตร์ Strategic Objectives 3 ข้อดังนี้ SO1 ส่งเสริมการพัฒนานวัตกรรม ผลิตภัณฑ์ บริการ เพื่อรักษาและขยายฐานลูกค้า SO2 พัฒนากระบวนการจัดการความรู้ และนวัตกรรมอย่างเป็นระบบและยั่งยืน SO3 มุ่งสร้างศักยภาพบุคลากร และสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการมุ่งสู่องค์กรนวัตกรรม ในด้านการจัดการความรู้นั้น ได้กำหนดนโยบายการจัดการความรู้ 3 ข้อ ได้แก่ 1. ส่งเสริมกระบวนการจัดการความรู้ และจัดเก็บองค์ความรู้ที่มีความจำเป็นและสำคัญ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาการทำงาน และต่อยอดเป็นนวัตกรรม 2. สร้างโอกาสและสนับสนุนให้มีเวทีสำหรับพนักงานได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อนำไปแก้ไข ปรับปรุง และพัฒนาการทำงาน 3. สร้างบรรยากาศและเสริมสร้างวัฒนธรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยมีกระบวนการจัดการความรู้ GLOKM Process 7 ขั้นตอนได้แก่ 1. การกำหนดความรู้ กำหนดความรู้ที่สำคัญขององค์กร 2. การสร้างและแสวงหาความรู้ สร้างและแสวงหาองค์ความรู้จากทั้งภายในและภายนอกองค์กร 3. การจัดเก็บองค์ความรู้ให้เป็นระบบ มีระบบจัดเก็บองค์ความรู้ที่สามารถสืบค้นได้ง่าย 4. การเผยแพร่และเข้าถึงองค์ความรู้ เผยแพร่องค์ความรู้ผ่านช่องทางภายในและภายนอก เพื่อให้บุคลากร ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และลูกค้าสามารถเข้าถึงข้อมูลได้หลายช่องทาง 5. การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคลากรภายใน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและลูกค้า 6. การรักษาความรู้ รักษาความรู้เก่า พร้อมทั้งทำให้มีความทันสมัยอยู่เสมอ 7. การนำความรู้ไปใช้ นำความรู้ที่ได้ไปใช้กับการทำงาน หรือปรับปรุงการทำงานให้ดียิ่งขึ้น ทั้งวิสัยทัศน์ นโยบาย และกระบวนการจัดการความรู้นั้นนำไปสู่พฤติกรรมที่พึงประสงค์ ด้านการจัดการความรู้ 2 ข้อ ได้แก่ 1. การค้นคว้า แลกเปลี่ยน แบ่งปันข้อมูลความรู้ และพร้อมที่จะเรียนรู้ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง 2. การพัฒนาความรู้ความสามารถของตนเอง ให้มีความรอบรู้ ให้มีความเชี่ยวชาญ ทั้งในงานของตนเอง และในงานที่เกี่ยวข้อง ในปี 2567 แผนปฏิบัติการจัดการความรู้มีโครงการทั้งสิ้น 6 โครงการ ได้แก่ 1. แผนการส่งเสริมการจัดการความรู้สู่การสร้างนวัตกรรม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนดำเนินงานของสำนักงานในปี 2567 2. แผนการถ่ายทอดความรู้สู่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย 3. แผนการส่งเสริมการนำความรู้ไปสู่การปฏิบัติ
GLO Knowledge Sharing.
4. แผนการพัฒนาทีมงานถอดความรู้
Knowledge Capture Team.
5. แผนการเสริมสร้างค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรด้านการจัดการความรู้
Knowledge Management Values and Organizational Culture Promotion.
6. แผนการพัฒนาระบบจัดเก็บองค์ความรู้
Innovation and Knowledge Space iKnow.
ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสาร สาระความรู้ และกิจกรรมดีๆ ผ่านช่องทางการสื่อสารของ KM ได้ทาง กระดานข่าวในระบบอินเทอร์เน็ต สื่อโปสเตอร์ เว็บไซต์ภายใน GLOKM แอปพลิเคชัน iClear Facebook Page GLO Knowledge Sharing และช่องทางใหม่ YouTube Channel GLO Channel ค่ะ